ไปครับเดี๋ยวนะผมมาเล่น สี่สี่ นะครับผมไปครับเล่น สี่สี่ ดีกว่าเว้ย จัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะทุกคนครับก็อย่าลืมนะครับผม ไปเล่น สี่สี่ กันเลยครับ
I trained myself for this on Bermuda.
เล่นดีกว่า
The young Tatsuya knows how to get things done.
เก็บสี่ไปดิเมื่อ กี้ เก็บสี่ครับเมื่อกี้ เออไม่เป็นไรให้อภัยเว้ย เก็บสี่ไปเห็นหรือยัง
บ่เห็น ตาบอด มือไม่เห็นไงครับ เฮ้ยจะตายทุกคน ผมผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วไม่ไหวแล้ว
First blood.
ยิงผมแน่ยิงผมแน่
คิว cooldown อยู่แล้ว
ล้มหนึ่ง โอ้โหไม่ไหวเลย ผมไม่ไหวเลย
Double kill.
หมดตี้ ผมจะไปสู้กันได้ไงเนี่ยก็แม่งมาแล้วขนาดนี้
Time to get some pizza and regroup.
โทษทีโทษโทษ
ขอไอซ์วอลหน่อย ขอของหน่อย
ไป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 ครับเพื่อนไปครับไปครับ
แบกเราหน่อยนะ
แบกไม่ไหวเลยเพื่อนครับหนัก ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยใช้แบกโอ้โหเกิน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
First blood.
เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างบน
พบศัตรูแล้ว
โผล่หัวมาดิ
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
อยู่ข้างบนแน่เลยเพื่อน ล้มหนึ่ง โอ้โห เพื่อนเพื่อนอยู่หน้าเพื่อนอยู่หน้ายิงด้วย สวย
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ของอยู่นี่
ทุกคนดูดิดูเพื่อนผมเล่นดิ ผมไงโคตรตึงอะ
ขอของหน่อย
ตุกเลยวันนี้อัดพอดีอัดแป๊บกระตุกมาหน่อย
ไอ้วอหน่อย ช่วยด้วย
ธรรมดาไม่กระตุกกันเนี่ย ไม่ไหวหรอก
First blood.
พบศัตรูแล้ว
โอ้โอ้ตกตกมันจะเล่นนาน โอ
Double kill.
้ ขอโทษครับขอโทษ